กรณีที่เรามีเป็นไฟล์รูปภาพแล้วเราต้องการใส่ spot นะครับ อ่ะเราสามารถใช้สี่เหลี่ยมตัวนี้ นะครับ คุมเฉพาะงาน นะครับ คลิกขวา อ่าคลิกขวาที่ Channel นะครับ New Spot อันนี้คือการลงขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ขาวหนึ่งก็จะลงเป็นสี่เหลี่ยมตามตามตามงานจริงที่เราเล่นสมมติเล่นไฟล์รูปภาพเนี่ยทั่วไปเนี่ยคือเราต้องปูขาวพื้นอยู่แล้วอันนี้ก็คือปกติ แต่จะมี advance ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นการลงขาวเฉพาะจุด เป็นการเขาเรียกว่าอะไรลงขาวไล่ไล่เฉดครับไล่ gradient ของเขาวิธีนะครับ image image size นะครับ เราปรับขนาดตามที่เราต้องการก่อนอ่า สมมติเซนสมมติผมต้องการเท่านี้เลย ผมก็โอเค ปรับให้ได้ขนาด resolution เนี่ยที่จริงยิ่งชัดเนี่ยจะยิ่งไล่สีขาวได้ดีนะครับ อ่า ปรับ โหมด เป็น ซี เอ็ม วาย เค เหมือนเดิมนะครับ อ่า ดับเบิลคลิก background ขวามือนะครับ ให้กลายเป็น layer นะครับ ทีนี้ เราต้องคลิกขวาที่ layer เพื่อนะครับ duplicate ตัวนี้ก็คือ copy copy ให้ได้อีกตัวหนึ่งก่อน เพราะว่าไฟล์ที่เราจะแก้ไขเนี่ย งานตัวเดิมเนี่ยจะได้ไม่เพี้ยนนะครับ ให้เรา ปิดตางานตัวจริงก่อนนะครับ แล้วมากดที่ copy ไฟล์ copy ที่เราต้องการ ทีนี้ให้กด Ctrl นะครับ กดที่ layer copy ก่อน กด Ctrl ค้างแล้วกดปุ่ม L นะครับ แล้วปล่อย นะครับ เราจะมาปรับตรงนี้ สามปุ่มนี้ ให้เราลองเลื่อนขวามือก่อน สังเกตเห็นไหมครับ ปรับยังไงก็ได้ให้ background ข้างหลังนะครับ หายไป นะครับ เพราะเราไม่ต้องการ background ข้างหลัง เห็นไหม เราจะเพิ่มตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมเราเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้ background ตัวหลังหายไปมากที่สุด ให้เราให้เราเห็นเฉพาะงานเราที่เราต้องการจริง ๆนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ เราอยู่ใน Copy อยู่ทีนี้กลับมาที่ Channel นะครับ ทีนี้ให้เราปิดตาทั้งหมดให้เลือกเฉพาะจุด อ่า อย่าง C เห็นไหม จะเห็นแค่ดอกไม้ อันนี้คือมันเห็นแค่ตัวเดียว Magenta เห็นไม่หมด Yellow อันนี้คือเห็นหมดเลย Black เราเลือกเฉพาะตัวใดตัวหนึ่งที่เขาเห็นงานเนี่ยครบทุกตัวเห็นไหม อันนี้คือเลือกเฉพาะ Yellow เห็นหมด แล้วให้คลิกที่คำว่า select ตัวนี้ auto อ่ะเราจะได้เขาจะคุมให้ auto แล้วเขาจะเลือกวงนอกเข้ามาด้วย ให้กด Ctrl ค้าง Shift I ครั้งหนึ่งเพื่อเลือกจากวงนอกเนี่ยให้เลือกเฉพาะงานข้างในนะครับ แล้วก็คลิกขวาที่แถบขวามือ New Spot Channel ใส่เป็นขาวก็คือ W ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตซูมเข้าไปดู จุดแดงเนี่ยที่เขาลงเนี่ยหนาตัวเนี้ยก็คือก็จะลงเยอะที่สุด จุดอ่อนๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เขาก็จะลงน้อย เขาก็จะไล่เฉดขึ้นไป อันนี้คือการไล่ขาวไปเป็นเฉด ถ้าเป็นไฟล์พวกมังกร พวกลูกบาสพวกอะไรเงี้ยนี่คือเราสามารถเล่นได้นะครับ อันนี้เสร็จแล้วเราก็เซฟงานเหมือนเดิมออกไปเหมือนเดิม ถ้าเราอยากได้สีน้ำมันวานิชเราก็ copy ก็เปลี่ยนเป็น V กลับมา layer ให้ลบไฟล์ Copy ออก เพราะนี่คือไฟล์ที่เราแก้ไขงานพิมพ์จริงเนี่ยจะไม่เห็นงานนะครับ ลบออกกดเห็นไหมครับ ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม อ่าเราก็มาสามารถมาเปิด W ตัวนี้ดู เนี่ยครับปุ่มเนี่ยจุดสีแดงเนี่ยคือจุดที่เขาลงขาวเพิ่ม เขาก็จะไล่ gradient ไป แล้วก็ไฟล์ save as เหมือนเดิม tiff ก็จบนะครับ